สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณคุณแม่จิรวรรณนะครับ จิรวรรณนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คุณแม่จิรวรรณนะครับ ที่เมตตานะครับ ได้เข้ามา ป้อนผลไม้นะครับยายเตี้ยช้างชราของเรานะครับ วันนี้แบ่งมาให้ยายน้อยด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณคุณแม่จิรวรรณนะครับ ขออวยพรให้ครอบครัวของท่านนะครับ จงโชคดีมีชัยนะครับ ตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเลยนะครับ คิดเงินให้ได้เงินไหลกองคิดทองไหลทองไหลมา ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำพระแม่คงคาไม่มีเหือดแห้งหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทนังสัพพะลาพัง มีโชคมีลาภตลอดกาลนะครับ คุณแม่จิรวรรณนะครับ จิรวรรณนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยตลอดไปนะครับ คุณพระรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองครอบครัว <coughs> ครอบครัวของท่านนะครับ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับ จงบังเกิดแก่คุณแม่ครอบครัวของคุณแม่จิราวัน จิราวันนะครับ ให้โชคดีมีชัยตลอดไปนะครับ <coughs> ขอบพระคุณมาก ๆ ที่เมตตานะครับยายเตี้ยช้างชลาของเรานะครับ วันนี้แบ่งมาให้ยายน้อยด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ